จากข้อมูลเราวิเคราะห์ข้อมูลมาเยอะนะครับ ได้ข้อมูลมาเยอะละ สิ่งที่เราต้องทำคืออย่างนี้ครับ เราต้องนำข้อมูลมาดูว่าแล้วอะไรคือปัจจัยที่มีความไม่แน่นอนสูงที่สุดครับ ปัจจัยที่มีความไม่แน่นอนสูงที่สุดเราเรียกว่า Critical Uncertainty อะไรคือปัจจัยที่มีความไม่แน่นอนสูงที่สุดเลย ซึ่งปัจจัยเหล่านี้คล้ายๆภาพลองลองดูภาพในสไลด์นี้เลยนะครับ มันมันเหมือนกับว่าก็กำลังจะเตะ penalty นะครับ ตอนเราเตะบอลมันถึง penalty shoot out ละไอ้ penalty shoot out นี่แหละครับ บรรยากาศเนี้ยคือคำว่า critical uncertainty ไม่แน่นอนความไม่แน่นอนปัจจัยนี้แบบในอนาคตความไม่แน่นอนสูงมาก แล้วมันสำคัญเรื่องนี้มันจะไปซ้าย มันจะไปขวา มันจะไปข้างบน มันจะไปข้างล่างสำคัญสำหรับเราหมดเลย โอเคแต่ว่ามันเป็นปัจจัยที่มีผลกระทบกับเราสูง high impact มันเป็นสิ่งที่มีความไม่แน่นอนสูงมาก คล้ายๆกับเตะ penalty เขาจะเตะไปซ้ายขวาขึ้นบนล่าง เราไม่รู้ครับ แต่สำคัญไหมว่าเข้าหรือไม่เข้าสำคัญมากครับ อาจจะชนะหรือแพ้แมตช์เลยก็ได้ นี่คือปัจจัยที่เราอยากจะดู ปัจจัยที่สำคัญ และเราไม่รู้ครับว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเราต้องการปัจจัยอย่างเงี้ยสองตัวด้วยกัน ต้องการ สอง ปัจจัยด้วยกันนะครับ โอเค มันคืออะไร ขอยกตัวอย่างครับสำหรับธุรกิจค้าปลีกนะครับธุรกิจ retail สองปัจจัยที่ไม่แน่นอนเลย ว่าในอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ตัวอย่างนะครับง่ายๆอย่างเช่น ปัจจัยแรกคือโควิดและล็อกดาวน์มันจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมล็อกดาวน์มันจะมาเมื่อไหร่ มันจะปลดเมื่อไหร่ มันจะสบายเมื่อไหร่ มันจะแน่นอีกทีนึงเมื่อไหร่ ไม่รู้ครับ ไม่รู้เลยอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง ปัจจัยตัวที่ สอง อาจจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคก็ได้ครับ ว่าผู้บริโภคของเราเนี่ยพฤติกรรมการซื้อของในโลกออนไลน์ในโลกดิจิทัล จะเป็นยังไงบ้างในอนาคต ไม่รู้เหมือนกันครับ เขาจะเคยชิน หรือเขาจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ไม่รู้ครับว่าว่าในอนาคตจะเป็นยังไง โอเค แต่ว่านี่คือตัวอย่างของ สอง ปัจจัยที่เราเลือกมานะครับ ดูข้อมูลเยอะๆ เลือกมา สอง ปัจจัยที่เรามองว่ามีความไม่แน่นอนสูง แล้วเป็นสิ่งที่สำคัญจะมีผลกระทบกับเราค่อนข้างเยอะเลยครับ เพื่อที่เราจะเริ่มทำขั้นตอนที่ สาม ซึ่งคือ predict และการคาดการณ์อนาคตนะครับ แล้วตอนที่คุณคาดการณ์อนาคตเนี่ยวิธีทำคือคุณต้องมีข้อมูลก่อนถ้าคุณไม่ได้วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ อย่าไปคาดการณ์มันจะมั่วโอเคไม่งั้นคุณก็ต้องไปปรึกษาให้หมอดูช่วยคาดการณ์ให้นะครับ แต่วิธีที่เราคุยวันนี้จะเป็นวิธีคาดการณ์อนาคตโดยใช้ข้อมูลนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการแต่นั้นธุรกิจซะมากกว่า คือการคาดการณ์อนาคตนะครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วถ้าเกิดคุณสามารถคาดการณ์อนาคตได้แม่นยำมากกว่าเดิม คุณจะสามารถ run ธุรกิจและดำเนินธุรกิจได้สบายกว่าเดิมหลายเท่า สบายกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับ ตัวอย่างง่ายๆ ที่อยากให้คุณเห็นภาพนะครับ คือมาจากกีฬาไอซ์ฮอกกี้เล่นฮอกกี้น้ำแข็งนะครับไอซ์ฮอกกี้ฮอกกี้น้ำแข็ง คือเจ้าพ่อนะครับในในยุคที่ผ่านมาเลยกันตอนนี้ท่านก็แก่แล้ว คือเจ้าพ่อของไอซ์ฮอกกี้นะครับคือเวนเกรตสกี้ถ้าคุณชอบไอซ์ฮอกกี้ต้องรู้จักเวนเกรตสกี้แน่ๆ คือเวนเกรตสกี้เองเนี่ยนะครับเขาไม่ใช่แบบคนที่ตัวใหญ่มาก หรือแข็งแกร่งมากโอ้แต่เขาแบบเขาถึง เขาถึงไอ้ตัวลูกฮอกกี้ก่อนคู่แข่งเขา เขาสามารถชูตได้ด้วยเลี้ยงลูกได้ด้วย แย่งลูกจากคนเขาเขาเก่งมากเลยเหมือนกับเป็นยอดมนุษย์จากไอซ์ฮอกกี้แล้วคนเคยถามเขาว่าเออคุณคุณเวนนี่คุณคุณเวนเกรสกี้คุณคุณคุณทำยังไง เพื่อที่คุณจะแบบเร็วขนาดนี้ถ้าคุณเร็วขนาดนี้นะครับแล้วคุณได้ลูกตลอดเวลาเลย เขาบอกว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมสเก็ตไปที่ที่ลูกฮอกกี้มันกำลังจะไป มันกำลังจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะผมสเก็ตไปที่นั่นไปรอลูกนะครับคือผมไม่ได้สเก็ตไปที่ที่ลูกมันเคยอยู่เพราะผมรู้คนมันจะตีจะสเก็ตไปลูกที่มันอยู่ปัจจุบันทำไมคนคนก็ตีเมื่อไปที่อื่นไปแล้วนะครับนี่คือการคาดการณ์เวนเกรตสกี้เก่งไอซ์ฮอกกี้มหาศาลเพราะว่าเขาคาดการณ์ได้ว่าไอ้ลูกฮอกกี้เนี่ยมันจะไปที่ไหนต่อช็อตต่อไปคืออะไรเขาคาดการณ์ได้โอเคเขาเลยเล่นไอซ์ฮอกกี้เก่งกว่ามนุษย์ทั่วไปครับโอเคนี่คือนี่คือเทคนิคของเขาแล้วนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้พี่เห็นภาพตอนที่เราบอกว่าคาดการณ์อนาคตนะครับไม่ว่าคุณจะลงทุนทางด้านเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะปรับอะไรแก้ปัญหาอะไรยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดคุณคาดการณ์อนาคตอันใกล้ได้ว่าโอเคอีกประมาณไตรมาสสองไตรมาสเนี่ยเราอาจจะเจอสิ่งเหล่านี้นะถ้าคุณคาดการณ์ได้แม่นแล้วคุณเตรียมตัวสำหรับอนาคตอันใกล้อันนั้นคุณจะว่องไวและคล่องแคล่วมากกว่าทุกทีมครับทุกองค์กรเลยครับเพราะว่าคุณกำลังเตรียมตัวสำหรับอนาคตอันใกล้ขอในอนาคตอันใกล้เราไม่ได้พูดถึงสิบปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้าไตรมาสข้างหน้าครับสองไตรมาสข้างหน้าครับเอาเอาเท่านั้นเลยแล้วตอนที่เราคาดการณ์เนี่ยนะครับวิธีที่เราคาดการณ์คืออย่างนี้อยากจะคาดการณ์สถานการณ์ด้านธุรกิจแม่นนะครับอย่าคาดการณ์แค่หนึ่งสถานการณ์โอกาสผิดสูงมากตอนเราคาดการณ์อนาคตสำหรับธุรกิจนะครับเราคาดการณ์สี่สถานการณ์ครับสี่สถานการณ์จริงๆนะครับเพราะว่าสี่สถานการณ์นี้มันคือสี่ขั้วของอนาคต เหนือใต้ตะวันตกตะวันออกเราคาดการณ์ทั้งสี่ขั้วแล้วโอกาสที่เราจะผิดนะครับน้อยมากอนาคตเนี่ยมันจะอยู่ภายในสี่ขั้วนั้นนะครับสักที่ไหนที่หนึ่งภายในสี่ขั้วนั้นโอเคเพราะสี่ขั้วต้องคาดการณ์เป็นเป็นสถานการณ์เอ๊ะมันมันแปลว่าอะไรอ่ะขอโชว์ตัวอย่างให้ดูครับคือตอนเราคาดการณ์เนี่ยเราอยากจะสร้างคาดการณ์เป็นสถานการณ์ขึ้นมาว่านี่คือสถานการณ์ที่หนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้สถานการณ์ที่สองที่อาจจะเกิดขึ้นได้และสามและสี่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้คุณก็จะถามว่าแล้วไอ้สี่สถานการณ์นี้มาจากไหนมาจากข้อมูลที่เราได้วิเคราะห์ไปเมื่อตะกี้นี้ครับตัวอย่างที่ผมให้ไปเมื่อตะกี้นี้อย่างเช่นอ่ะธุรกิจค้าปลีกสองปัจจัยที่แบบสำคัญสำหรับธุรกิจค้าปลีกแล้วมันมีความไม่แน่นอนสูงนะครับ uncertainty มันคือโควิดกับล็อกดาวน์กับเรื่องของพฤติกรรมการซื้อของลูกค้านะครับจะเป็นไงบ้างเราก็เอาสองปัจจัยนี้ครับมาทำเป็น ดูเป็น สองขั้วอย่างเช่นอ่ะล็อกเรื่องของล็อกดาวน์นะครับเรื่องโควิดไม่มีล็อกดาวน์ในต่อไปครับหลังจากไตรมาสต่อไปแล้วไม่มีล็อกดาวน์ในต่อไปละหนึ่งสถานการณ์อีกขั้วหนึ่งนะครับล็อกดาวน์ครับมีมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะมีมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนี่คืออีกสถานการณ์หนึ่งโอเคมันมี สองขั้ว no lockdown ทางด้านซ้ายของภาพ more lockdown มีล็อกดาวน์มากขึ้นทางด้านขวาของภาพครับทางด้านข้อมูลตัวที่สองนะครับคือพฤติกรรมการซื้อออนไลน์ของลูกค้าแล้วก็ดูทั้งสองขั้วเหมือนกันครับขั้วแรกคือข้างบนนะครับในอนาคตในไตรมาสต่อไปในสองไตรมาสลูกค้าของเราจะปรับตัว แล้วเขาจะปรับตัวถาวรครับกลายเป็น online first อย่างเดียวเลยเน้นออนไลน์เป็นที่แรกออฟไลน์เป็นที่ที่สองขั้วแรกครับอีกขั้วหนึ่งทางด้านข้างล่างของสไลด์ครับ offline first นะครับอ๋อโอเคเขาเขาเขาลองออนไลน์แล้วชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ในที่สุดเนี่ยออฟไลน์มัน work ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของเราเป็นไปได้ครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันไหนจะเกิดขึ้นนะครับแต่คุณเห็นภาพนะครับว่าจากภาพนี้สถานการณ์อันแรกในกล่องที่อยู่กล่องข้างบนทางด้านซ้ายมือมันเป็นกล่อง no lockdown และ online first นี่คือสถานการณ์อันหนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ครับล็อกดาวน์ไม่มีแล้วแต่ลูกค้าของเราผู้บริโภคของเราเนี่ยเขาเน้นทางด้านออนไลน์มากกว่าเป็น channel แรกที่เขาใช้เลยนะครับสถานการณ์ตรงกันข้ามแบบนั้นสถานการณ์ที่สามนะครับจะอยู่ทางด้านล่างของจอทางด้านขวามือนะครับก็คือมีล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นแต่ว่าเป็นธุรกิจ offline first ครับโอเคแปลว่าอันนี้คืออีกสถานการณ์มันมันคือคนละขั้วกันเลยครับแล้วสถานการณ์ที่เราจะเจอก็จะแตกต่างกันการเตรียมตัวของเราก็จะแตกต่างกันด้วยครับนี่คือวิธีเตรียมตัวนี่คือวิธีการคาดการณ์สำหรับนักธุรกิจครับแล้วคุณมั่นใจได้ถ้าคุณคาดการณ์แบบนี้เนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเป็นสถานการณ์อันใดอันหนึ่งอย่างเช่นอ่ามันเกิดขึ้นเป็นเป็นสถานการณ์สองเพียวๆเลยมันมักจะไม่เป็นอย่างนั้นครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะเป็นความผสมผสานระหว่าง สองสาม scenario นั่นเองแต่ว่านี่คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เราก็จะได้เป็นเป็นสถานการณ์ขึ้นมาสี่สถานการณ์นะครับแล้วก็ตอนที่เราเจอสี่สถานการณ์นี้เราก็ต้องตั้งชื่อให้เขาด้วยครับอย่างเช่นนี้คือตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือในสถานการณ์อันแรกนะครับมันไม่มีล็อกดาวน์อันนี้อ่านแทนที่จะดูเรื่องของพฤติกรรมการซื้อออนไลน์เราดูเรื่องของกำลังการซื้อของลูกค้านะครับลูกตลาดลูกค้าในตลาดมีกำลังการซื้อผลิตภัณฑ์ของเราหรือเปล่าสถานการณ์แรกนะครับไม่มีล็อกดาวน์แล้วแล้วกำลังการซื้อของลูกค้าของผู้บริโภคมีสูงมากนะครับเราเรียกว่าตลาดแตกโอเคคือตลาดแตกเลยครับไม่มีล็อกดาวน์แล้วเราทำธุรกิจได้เต็มที่เราต้องเตรียมที่จะแบบเร่งนะครับ boost ธุรกิจเพื่อที่จะสร้างรายได้ไวๆเลยอีกขั้วหนึ่ง scenario สามนะครับมีล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นนะครับแล้วกำลังการซื้อของลูกค้าต่ำมากด้วยนะครับในในอีกสองไตรมาสอันนี้เราเรียกว่า extreme crisis เราก็ลำบากลูกค้าก็ลำบากด้วยนะครับแล้วตอนที่เราเราตั้งชื่อให้เขาเนี่ยสถานการณ์เหล่านี้ครับผมขอแนะนำให้คุณวาดออกมาเป็นรูปภาพ แล้วก็เล่าออกมาเป็นเรื่องราวนะครับทักษะนี้ที่ MindDojo เราเรียกว่า visual storytelling โอเคตอนที่เราคาดการณ์อนาคต แล้วคุณอยากจะเตรียมตัวพร้อมดีๆ รวมถึงให้คนรอบข้างของคุณเตรียมตัวด้วย ต้องทำเป็นรูปภาพครับ ไม่งั้นคนจะไม่ get เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคนจะหาว่าคุณบ้างั้นคุณคิดอะไรเนี่ยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตจะหาว่าคุณบ้านะครับแปลว่า ถ้าคุณวาดเป็นรูปภาพ อธิบายให้เขาฟังนะครับว่าเอ๊ะแล้วแล้วในสถานการณ์นี้มันจะเป็นไงบ้าง คนจะเข้าถึงสิ่งที่เราเห็นในสถานการณ์สี่สถานการณ์ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับ